สวัสดีครับ มาพบกับเพจที่ดินถูกทำเลดี159อีกแล้วนะครับท่านวันนี้แถมให้อีกนิดยังมีให้ผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ YouTube Channel นะครับที่ดินถูกทำเลดี159เช่นกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆมาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับวันนี้เรามาดูที่ดินแนวสวนเกษตรนะครับ อยู่ที่ ตำบลคลองหกวาบนใต้นะครับ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับกำลังเคลียริ่งกันอยู่สวยงามเลยนะครับนี่ครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ902ตารางวาหรือว่า2ไร่ก็อีก1งาน2ตารางวานะครับนี่นะครับถนนนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับทะลุออก คลองเลียบคลอง10ได้นะครับและห่างนะครับห่างคลองระพีพัฒน์เนี่ยเพียงไม่ถึงกิโลนะครับแล้วก็ห่างจากรังสิตนครนายกประมาณ19กิโลนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ902ตารางวานะครับเหมาะมากครับดินดีนะครับเหมาะทำเกษตรนะครับ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะครับสนนราคา 2,200 บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะปรับราคานะครับเพราะที่ดินแปลงประมาณนี้แถวคลอง10เนี่ยหายากแล้วนะครับแล้วก็สังเกตนะครับนี่เป็นคลองลำรางสาธารณะนะครับลำรางสาธารณะนะครับนี่ขนาด หน้าแล้งนะครับก็น้ำจะมีตลอดปีนะครับไม่แล้งนะครับนี่ ทำเลนี้เรามีอยู่2แปลงครับแปลงนี้คือ902ตารางวาและแปลงฝั่งนู้นนะครับ883ตารางวานะครับสดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับทักมาคุยมาเจรจากันได้เลยนะครับนี่ครับแปลงนี้เลยครับสวยงามเลยนะครับคาดว่า เร็วๆนี้นะครับลูกค้าเข้ามาดูค่อนข้างหลายท่านอยู่นะครับใครสนใจทัก inbox มานะครับหรือว่าจะโทรสายตรงมาเลยก็ได้นะครับ0829259496นะครับนี่นะครับแปลงนี้นะครับแคริ่งสวยงามเสาไฟมีแล้วนะครับต่อขยายเขตไม่ยากนะครับมีเพื่อนบ้านมาอยู่อาศัยพอสมควรแล้วนะครับนะครับนั่นครับนั่นครับนั่นครับสวนเห็ดอะไรสักอย่างเนี่ยครับเนาะเข้ามาดูกันนะครับ โอเคนะครับสนใจทัก inbox มานะครับสดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับ มาคุยมาเจรจากันได้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากนิดนึงนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ดินถูกทำเลดี159นะครับแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ คอยหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆมาเสิร์ฟถึงมือท่านนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ